สวัสดีครับผมนัทจาก channel ninegunpla วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัวเกรดกันพลานะปี 2025 ปีนี้กันว่าจนถึงณปัจจุบันแล้วเนี่ยมันมีเกรดกันพลาอะไรให้เราเลือกสะสมได้บ้างนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดูเนี่ยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับทาง bandai เองเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มลายผลิตกันพลาที่เป็นลายใหม่ๆเพิ่มเข้ามาจากตัวเกรดกันพลาแบบเดิมรวมถึงในเกรดกันพลาแบบเดิมเองเนี่ยเขาก็จะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ มันมีจุดขยับที่ดีขึ้นนะครับดูมีรายละเอียดที่ดีมากยิ่งขึ้นละกันซึ่งเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักสะสมกลุ่มเดิมให้ กระแสมันดูมีความ dynamic มากขึ้นนะครับไม่ใช่ดูแบบนิ่งๆเรียบๆกันไปในขณะเวลาเดียวกันเองนะครับก็ผมก็ไม่หยิบไอตัวหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นตัวหนังสือเล่มนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นแคตตาล็อกก็ได้ก็คือมันจะเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Gundam Navigation Catalog นะครับซึ่งเล่มนี้จะเป็นเล่มของปี 2017 นะในรายละเอียดเนี่ยมันจะบอกอะไรบ้างมันจะบอกเกี่ยวกับตัวเกรดกันพลานะครับนะว่าณปีนั้นๆเนี่ยมันมีเกรดกันพลารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับหรือว่ากระทั่งตัวกันพลาตัวใหม่ๆแล้วกันที่จะผลิตออกมาในปีนั้นๆเนี่ยมันมีตัวอะไรกันบ้างซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สำหรับนักสะสมหน้าใหม่นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในปี ช่วงของงาน Expo ปีหลังๆเรายังจะเห็นมีการแจกไอ้ตัวหนังสือเล่มที่ว่านี้ยังมีแจกอยู่หรือเปล่านะครับแต่ผมไม่ค่อยสังเกตเห็นนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปที่งานแล้วสังเกตเห็นว่ามันมีการแจกนะครับก็ลองมาแชร์กันได้ละกันเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าจริงๆถ้ามันไม่ได้มีแจกนะผมก็อยากให้มันกลับมาแจกใหม่นะครับโอเคทีนี้เวลาที่ผมอยากจะแยกเกรดกันพลาผมแยกออกมาเป็นทั้งหมด4กลุ่มตามขนาดละกันอ่ะ4กลุ่มตามขนาดที่ว่ามีอะไรกันบ้างอย่างที่1เลยก็คือจะเป็นตัว non scale นะครับซึ่งเราอาจจะบอกชัดๆไม่ได้ละกันว่ามันเป็นขนาด1ต่อเท่าไหร่นะครับแต่เราก็จะเรียกลายนี้คร่าวๆว่าเป็นลาย SD กันดั้มนะกลุ่มที่2นะครับก็คือจะเป็นกลุ่มขนาด1ต่อ144นะครับซึ่งเกรดที่เรามักจะได้ยินคุ้นหูกันมากที่สุดเลยก็คือจะเป็น High Grade เองซึ่งลายที่ว่านี้น่าจะเป็นลายที่ มีกันพลาที่จะครอบคลุมในทุกๆภาคมากที่สุดจำนวนมากที่สุดแล้วนะกลุ่มที่3เลยก็คือจะเป็นขนาด1ต่อ100นะครับซึ่งเราจะคุ้นชื่อกับลายที่เป็นลาย Master Grade นะครับซึ่ง ตัวไม่เล็กเกินตัวไม่ใหญ่เกินขนาดก็จะกำลังพอดีเลยสำหรับคนที่อยากจะสะสมกันพลาแบบจริงจังแล้วนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นขนาด1ต่อ60หรือ1ต่อ72แล้วกันก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นอย่างลายพวก PG ต่างๆหรือว่าจะมีอีกลายที่อาจจะดูใหญ่มากกว่านั้นก็ได้แต่ผมจะจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงลายแรกกันดีกว่านะครับ SD Gundam SD Gundam ย่อมาจากคำว่า Super Deform นะครับจุดเด่นของลายนี้เลยให้เราลองนึกถึงภาพว่าตัวหุ่นนะครับที่มีขนาดตัวเล็ก แต่หัวโตแขนขาสั้นหน่อยให้เรานึกถึงภาพหุ่นที่อยู่ในเกมอย่างพวก SDG Generation นะครับก็จะเป็นหุ่นหน้าตาประมาณแบบนั้นนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหุ่นที่มีขนาดเล็กเนี่ยมันก็โอเคสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต่อกันพลาเด็กๆนะครับอายุประมาณสัก8สัก9ขวบเนี่ยก็น่าจะ เริ่มประกอบลายนี้กันได้แล้วอีกอย่างหนึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับมันอยู่ที่ประมาณหลักร้อยต้นๆจนถึงประมาณ500 บาทในข้อดีของมันที่มันบอกว่าโอเคมันดูน่ารักนะครับราคาเข้าถึงง่ายเนี่ยแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยข้อเสียอย่างเรื่องของตัวจุดขยับที่มันไม่ได้มีจุดขยับเยอะแยะอะไรมากมายนะครับแล้วก็การที่เราอยากจะทำให้มันดูสีมันดูแตกต่างมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะทดแทนในเรื่องของตัวสติกเกอร์ถ้าเราไม่นับการที่เราจะไปทำสีเพิ่มเนาะทีเนี้ยไอตัวลาย SD Gundam เองนะครับมันก็จะมีลายย่อยๆที่มันแตกออกมาอันแรกที่อยากจะพูดให้ฟังเลยก็คือจะเป็นตัว SD Gundam BB Senshi นะครับไอลายที่ว่านี้มันเริ่มมาตั้งแต่ปี 1987 นะครับก็คือถ้าพี่เป็นปีพศก็อยู่ที่ประมาณปี 2530 นะผมยังไม่เกิดเลยนะครับก็มีกันพลาตัวนี้ออกมาผลิตแล้วก็วางจำหน่ายแล้วแต่ว่าลายการผลิตที่ว่านี้มันก็หยุดวางจำหน่ายไปในปี 2018 นะครับแต่ในปี 2022 เองนะครับอยู่ดีก็มีการ ผลิตไอลายที่ว่านี้ขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวพิเศษก็คือจะเป็นตัว P Bandai BB Senshi RX 93 Double F Nu Gundam นะครับก็จะเป็นตัว Nu Gundam ที่เป็นเวอร์ชั่นของตัว Size F ที่เป็น Gundam Base นะครับก็จะเป็น Nu Gundam ที่มาพร้อมกับตัว backpack ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจดีแล้วกันที่อยู่ดีๆก็ ลายนี้หลังจากที่ล้มหายตายจากไปแล้วก็โผล่เข้ามาใหม่ในปี 2022 มาเรามาพูดถึงกับลาย
ลายต่อ
SD Gundam 3ก๊กกันบ้างนะครับชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อที่คนติดหูมากกว่าที่จะเป็นตัวชื่อเต็มๆของเขาก็คือจะเป็น SD Gundam Sangokuden Brave Battle Warrior นะครับซึ่งมันออกแบบมาตอนที่มีการฉายตัวอนิเมะนะครับที่ทาง bandai เนี่ยเขาทำเอาตัวกันดั้มเนี่ยไปทำลักษณะที่เป็นตัวเนื้อเรื่องของตัว หนังสือนิยายสามก๊กซึ่งตัวอนิเมะที่ว่านี้มันเริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับมีทั้งหมด 51 ตอนจบนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้รายละเอียดลองไปหาดูกันได้ search ใน YouTube ก็ขึ้นเจอเลยนะครับตัวหุ่นที่อยู่ในภาคนี้นะครับมันก็จะเป็นหุ่นที่ตามชื่อแหละตามเนื้อเรื่องของตัวสามก๊กอย่างพวกเล่าปีกันดั้มนะครับหรืออย่างพวกกวนอูกันดั้มแล้วกันยังไม่เคยลองอ่านสามก๊กนะก็ลองไปหาอ่านกันได้หรือว่าคุณอยากจะดูผ่านอนิเมะก็จะได้เนื้อเรื่องประมาณนึงแล้วกันก็คล้ายๆกันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะ
และต่อมานะครับรวบ
กระชับก็คือจะเป็นตัว SD Gundam EX นะครับอันนี้เป็นตัวย่อแต่ชื่อเต็มมันจะเป็น SD Gundam X Standard เป็นลายที่เริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี 2016 นะครับ จุดเด่นของลายนี้นะครับคืออะไรก็คือการที่มันสามารถที่จะเอาตัว part อาวุธต่างๆนะครับหรือ backpack ของตัวหุ่นในลายนี้สามารถที่จะรวมร่างหรือเอาไปเล่นเข้ากับตัว High Grade ได้นะพูดไปอาจจะดูไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองไปดูอย่างตัวอย่างละกันอย่างตัว SDEX Gundam XCA นะครับที่เราสามารถเอาตัว part ดาบ part โล่ต่างๆนะครับของตัว XC เนี่ยไปเล่นเข้ากับตัว High Grade ได้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์หลักๆสำหรับตัวลาย SD
ลาย X
หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นตัว SD Gundam Cross Silhouette ลายนี้มันเริ่มผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2018 ตัวลายที่ว่าเนี่ยครับมันมีจุดเด่นก็คือจะเป็นเรื่องของตัวมันเป็น SD Gundam ก็จริง แต่มันมีตัวโครงในเหมือนกับหุ่นอย่างพวก realgrade หรือ MG แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวโครงในอีกแบบหนึ่งที่มีการขายแยกที่เราจะเรียกว่าเป็น SD Frame ใส่เข้ากับตัวชิ้นส่วนเกาะโครงนอกกับตัว SD Gundam ลายนี้ได้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวหุ่นมันดูมีสัดส่วนที่ดูสวยมากยิ่งขึ้น คล้ายๆกับลายงานสำเร็จที่ชื่อว่า Nexus Style นะครับ แต่ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 400ถึง700 แล้วกัน แต่ถ้าเทียบลองไปซื้อหุ่นอย่างพวกลาย Nexus Style เนี่ยรู้ได้เลยว่าลายนี้จะถูกกว่านะครับ โดยหุ่นในลายนี้นะครับที่ดูมันดูน่าสนใจเนี่ยมันก็คือจะเป็นอย่างพวก Hello Kitty นะครับที่รวมร่างเข้ากับตัวชาซาคูทูก็จะเป็นการ collab ระหว่างตัว Hello Kitty กับทางกันดั้มเอง อันนึงก็จะเป็นตัว SD Gundam Cross Silhouette Gundam Calibarn นะครับก็ออกมาพร้อมๆกับตัวภาคของตัว The Wish from Mercury ภายใต้
ลายสุดท้ายที่อยู่
SD Gundam นะครับจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลาย SD Gundam ที่ดีที่สุดเท่าที่มีนะตอนนี้แล้วนั่นคือจะเป็นลายที่ชื่อว่า MGSD นั่นเองนะครับลาย MGSD เนี่ยเริ่มประกาศออกมาว่าจะมีการผลิตตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 นะครับแล้วก็เริ่มมาวางจำหน่ายหุ่นตัวแรกจริงๆก็คือต้นปี 2023 เองนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงตัวรายละเอียดตัว product ที่เขาออกมาแล้วกันก็คือว่าให้เรานึกภาพว่าตัว MGSD เนี่ยมันเอาข้อดีของตัว Master Grade ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงในที่มีจุดขยับค่อนข้างโอเคมากๆนะครับแล้วก็ตัว detail ชิ้นส่วนเกาะโครงนอกละกันที่ทำออกมาให้มันดูมีรายละเอียดเหมือนเอา MG มาย่อส่วนให้อยู่ในรูปลักษณ์ที่เป็นแบบ SD Gundam ที่หัวโตนะครับแขนสั้นขาสั้นแต่มีรายละเอียดที่ดีมากๆจริงๆเหมือนเป็น SD Gundam ที่ถูกอัปเกรดขั้นสุดณเวลานี้แต่ก่อนที่ทาง bandai เขาจะผลิตออกมาในปี 2022 ต้นปี 2023 เนี่ยผมคิดว่าไม่รู้ว่าใครลอกการบ้านใครนะระหว่าง จีนลอกการบ้าน bandai แต่ว่า ไม่ได้ลอกการบ้านเฉยๆนะครับเขาอัพ detail เพิ่มเข้าไปจนออกมาเป็น product ตัวหนึ่งแล้วกันจากค่ายซันทอยแล้วก็คือจะเป็นตัว RX 78-2 ที่ หน้าตาดูดีสัดส่วนดูดีเหมือนเป็น MGSD เวอร์ชันจีนแล้วกันออกมาก่อนนะครับก่อนที่ทาง bandai เขาจะผลิตออกมาแล้วกันส่วน bandai ก็ไม่รู้ว่าไปลอกการบ้านจากค่ายซันทอยนี้หรือเปล่าพอเห็นว่ามันขายได้ bandai เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันมี target group กลุ่มนี้ที่ต้องการหุ่นหน้าตาแบบนี้ขนาดแบบนี้อยู่เจ้าตัว MGSD นะครับตัวแรกที่หลุดออกมาก็คือจะเป็นตัว Freedom Gundam นะซึ่งก็สร้างกระแสความฮือฮาให้กับลาย SD Gundam นะครับดูแบบฟื้นขึ้นมาดูมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีรายละเอียดที่ดีขึ้นมีโครงในมีจุดขยับที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็พอๆกับตัว Master Grade 1ตัวเลยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบเป็นราคาที่เป็นแบบเงินเยนซึ่งตัว Freedom Gundam ตัวแรกเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,900 เยนนะครับถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 1,200 จนถึง 1,500 บาท ก็ขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับแหล่งแล้วกันขณะเดียวกันเนี่ยพอเริ่มมีการขายตัว Freedom Gundam ที่เป็น MGSD ที่ว่านี้ออกมานะครับก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเนาะมันเลยเป็นที่มาว่าเขามีการผลิตนะครับตัว MGSD ตัวอื่น เขามีการผลิตอย่างตัว Gundam Albatross นะครับจากภาค Albat Orphan ต่อมาไม่ขาดสายเลยนะครับ ก็จะมาผลิตเป็นตัว Wing Gundam Zero EW จากภาค Gundam Wing Endless Waltz นะครับทีนี้นะครับ 2025 เองเนี่ยก็จะมี Gundam Aerial จากภาค The Wish from Mercury นะออกมาให้เราสะสมนะเกมนี้ก็จะเป็นตัวลายกันพลาคร่าวๆที่อยู่ภายใต้ลายอย่าง SD Gundam ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะมีอย่างพวกลาย Legend เองก็มีเหมือนกันนะแต่ผมอาจจะไม่ได้เจาะในตัวนั้นก็แล้วกันอันนี้ลายหลักๆที่อยู่ใน SD อีกกลุ่มหนึ่งกันดีกว่า
มาที่กันดั้มนะครับ
ก็คือจะเป็นกลุ่มขนาด1ต่อ144นะครับลายที่เราจะเห็นมักจะได้ยินคุ้นหูมากสุดก็คือจะเป็นลาย high grade นะครับลายนี้เริ่มมีมาตั้งแต่ปี 1990 นะครับเกิดมาในช่วงตอนที่กันพลาเนี่ยฉลองครบรอบ 10 ปี ขนาดตัวเนี่ยส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณสัก 13-15 เซนติเมตรนะครับชิ้นส่วนอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 150 ชิ้นนะครับโดยเริ่มแรกเนี่ยที่เขาผลิตตัว high grade ออกมาเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นไปอยู่ในกลุ่มที่เป็น high grade UC นะครับก็คือจะเป็นพวกจักรวาลหลักซะมากกว่า แต่ช่วงปีหลังๆตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมานะครับก็เริ่มมีการแตกลายไปในจักรวาลอื่นๆแล้วกันก็คือจะไม่ใช่จักรวาลหลักแหละก็อย่างนั้นพวกจะเป็น HGCE นะครับที่เราจะคุ้นหูกันมากสุดก็คือจะเป็นปี Cosmic Era ก็เป็นอย่างของตัวภาคกันดั้มซีดนะครับหรือยังเป็นพวกภาคกันดั้มวิงนะครับก็มีการออกมาหรือภาคกันดั้มเองเนี่ยก็มีการแตกลายออกมาที่อยู่ในกลุ่ม High Grade นี้ด้วยเหมือนกันในปี 2015 เองเนี่ยเขาก็มีการประกาศตัว High Grade แบบใหม่ออกมานะครับก็จะเป็น High Grade Revive นะก็เป็นการฉลองครบรอบ 35 ปีนะครับที่มีการหยิบตัวโมเดลกันพลาที่อยู่ในกลุ่ม high grade รุ่นเก่าๆเนี่ยมีการมาปัดฝุ่นปรับปรุงใหม่ให้มันดูมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น ดูมีจุดขยับที่ดีมากขึ้นนะครับที่ดูเห็นชัดจริงๆเลยก็คือจะเป็นตัว HGCE Freedom Gundam Revive นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเห็นความต่างเห็นได้ชัดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดตัวนะครับที่ถูกยืดขึ้น มีความเพียวมากขึ้น แล้วก็มีรายละเอียดในพวกของช่วงตัวแล้วก็ช่วงปืนเนี่ยที่มันดูเด่นมากยิ่งขึ้น ดูสวยมากยิ่งขึ้นจริงๆต่อมาจะเป็นลาย Anti-Grade นะครับก็เป็นลายที่ผมมองว่าถ้าเด็กๆนะที่ไม่ได้อยากจะต่อลายที่เป็นแบบ SD นะอยากจะข้ามมาในขนาดที่เป็น1:114แล้วก็ยังไม่อยากจะซื้ออุปกรณ์เพื่อจะประกอบกันพลาคุณสามารถมาเล่นลายนี้ได้เพราะว่าจุดเด่นของมันก็คือการที่มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมีคีมตัด คุณสามารถที่จะเอามือหรือเอานิ้วเนี่ยแล้วก็บิดตัวชิ้นส่วนนะหลุดออกมาจากแผงได้แล้วก็ snap fit ตามปกติเนาะไม่ต้องใช้กงใช้กาวใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีการแยกสีมาค่อนข้างดีในระดับหนึ่งแล้วกันตามแบบสำหรับให้เด็กๆเล่นได้ มีจุดขยับที่อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ก็ด้วยที่มันเป็นเกรดประมาณนี้ แล้วก็ราคาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มันจับต้องได้ก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ อาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 200 จนถึง 500ช่วงแรกเนี่ยหุ่นที่เขาผลิตออกมานะก็จะเป็นหุ่นอย่างพวกปู่โดยพื้นฐานนะครับที่มีการผลิตออกมา แล้วก็ หุ่นที่มีคนชอบเล่นหลักๆอย่างพวก I Style Gundam นะครับแต่ว่าหุ่นที่ดูมีกระแสมากหน่อยสำหรับ line ที่เกรดเองนะครับก็คือจะเป็นตัว PG RX 93 Nu Gundam ซึ่งมันสามารถประกอบออกมาแล้วเราสามารถที่จะเอาตัวแพ็คหลังของตัว High Grade UC Nu Gundam เนี่ยเอามาเล่นคู่กันได้ ก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ถูกเสริมเข้ามาแล้วกันว่าคุณซื้อที่เกรด แต่คุณก็ยังสามารถเอาชิ้นส่วนบางอย่างของ High Grade มาเล่นร่วมกันได้นะครับกลุ่มหนึ่งที่เป็นขนาด1:114 แล้วก็ ตอนหลังๆก็ได้รับความนิยม ผมว่าพอๆกันกับ High Grade เลยนะครับ ก็คือจะเป็นลายอย่าง realgrade หรือลาย RG นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นมาในปี 2010 นะครับ ฉลองครบรอบกันพลา 30 ปีนะครับ ซึ่งจุดเด่นสำหรับลายนี้นะครับ มันเป็นการนำข้อดีของ 3 ลายมารวมกัน คือจะเป็นอย่างตัวลาย High Grade ที่เป็นขนาด1:104 ที่ไม่จำเป็นว่าต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บมากนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็เป็นลายที่เอาข้อดีของ MG คือการที่มันมีโครงในเนี่ยติดเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็อันที่ 3 เลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัว detail ต่างๆเนี่ยซึ่งอาจจะมีการถอดรูปตัว part อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจากลายที่เป็นแบบ PG เนี่ยแต่มาย่อส่วนให้มาเล่นกันอยู่ในลายที่เป็น RG ที่ว่านี้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นตัว Realistic Decal ซึ่งตัว Decal ของ realgrade เนี่ยค่อนข้างเลื่องชื่อนะเพราะว่าในเรื่องของการติดที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเล็กแล้วแล้วก็ยังให้ decal มาเยอะอีกแต่ Realistic Decal เนี่ยจุดเด่นของมันจริงๆก็คือจะเป็น decal ที่มีลักษณะที่เป็นการสะท้อนแสงเลยเป็นแบบ metallic นะครับก็เวลาที่ติดเข้าไปก็ทำให้หุ่นมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามีข้อดี 3 อย่างแบบนี้นะการประกอบเนี่ยทำให้ชิ้นส่วนมันดูมีเยอะขึ้นนะครับชิ้นส่วนอยู่ที่ประมาณ 250 ชิ้นต่อตัวนะครับราคาเนี่ย เราอาจจะเห็นว่า realgrade บางตัวเนี่ยมีราคามากกว่า 1,000 บาท เราก็เห็นกันมาแล้ว ก็หุ่นที่ดูน่าสนใจแล้วกันสำหรับลายนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยในปี 2024 เองเนี่ยมีการเอาตัวปู่ RG เอามาทำใหม่นะ มันก็ทำให้ลายนี้ดูมีความคึกคืนมากขึ้น อีก 2 ตัวแล้วกันที่อยากจะแถม RG High Nu Gundam นะครับกับตัว Nu Gundam เอง ซึ่งในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เก็บ RG 2 ตัวนี้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าถ้าดูจากรีวิว แล้วก็ดูจากภาพประกอบแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าโห MG ที่ออกมาก่อนหน้า จุดขยับหรือความแข็งแรงอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัว RG ที่ออกมาใหม่นี้ MG อาจจะได้ในเรื่องของตัวขนาดละกันที่มันดูใหญ่นะ แต่ว่าในเรื่องของ detail เนี่ยต้องยอมรับให้กับลาย RG 2 ตัวนี้จริงๆว่าดีมากกว่า MG วันนี้ก็จะเป็น ลายทั้งหมดแล้วที่อยู่ในกลุ่มของตัวขนาด1:144 เองนะครับกลุ่มต่อมาคือจะเป็นขนาด1:100นะครับ เรามักจะคุ้นชินกับชื่อของตัวลาย MG หรือลาย Master Grade ตัว Master Grade Gundam นะครับ มันเริ่มมาตั้งแต่ปี 1995 นะครับ ฉลองครบรอบกันพลา 15 ปี จุดเด่นของลาย Master Grade คืออะไร ก็คือการที่มันเป็นตัวหุ่นที่มีตัวโครงในนะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนโครงกระดูกเหมือนโครงกระดูกคนเนี่ยอยู่ภายในทำให้ในเรื่องของตัวจุดขยับเนี่ยมันเป็นหุ่นที่ มีจุดขยับอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะจับงอเข่างอแขนข้อศอกต่างๆหรือแม้กระทั่งการแบบจับกอดอกจัดท่าต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆสำหรับในลายนี้นะครับแล้วก็ในหุ่นบางตัวเองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวไฟนะครับที่เป็น LED unit เนี่ยติดเข้าไปเสริมเพิ่มเติมได้ก็ทำให้หุ่นมันดูมีความสวยนะครับดูมีความสมจริงสมจังมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าจุดเด่นที่ว่าเนี่ยมันก็ แลกเข้ามาด้วยข้อเสียในราคาละกันว่า เราจะเห็นหุ่นที่เป็นแบบ master grade เนี่ยราคาส่วนใหญ่ก็คืออยู่เกิน 1,000 เป็นต้นไปแล้วก็จำนวนชิ้นส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ250 ชิ้นต่อตัวนะครับทีนี้พอมีการทำลาย master grade ออกมานะครับก็จะมีการแตกลายย่อยๆออกมาเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับก็คืออย่างตัว master grade เวอร์คาเมื่อไรก็ตามที่คุณเห็นตัว master grade เวอร์คาให้คุณนึกถึงการที่bandai สามารถที่จะ up ราคาขึ้นได้ผมหยอกๆนะครับจริงๆมันก็คือการที่เขามีคำว่าเวอร์คาขึ้นมามันเกิดจากการที่ว่าเขาเอาคุณอย่างฮาจิมะคาโตกินะครับเขาเป็นคนที่ออกแบบกันดั้มหลายๆตัวนะครับหยิบตัว กันดั้มหรือกันพลาตัวอื่นนะครับมา redesign ทำให้ตัวจุดขยับมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวพวก decal น้ำที่แถมมาให้นะครับที่ทำให้หุ่นมันดูมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นทีนี้ในปี 2020 นะครับเราก็จะมีลายใหม่เกิดขึ้นมาอีกเราจะเรียกลายนี้ว่าเป็น MGEX นะครับก็เป็นลายที่ up ในเรื่องของตัวจุดขยับของ master grade ที่ดีอยู่แล้วนะให้มันดีมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มาพร้อมกับพวก part ตกแต่งเพิ่มเติมใหม่ๆ อย่างพวก etching part นะครับหรือว่ามีการเพิ่มไฟที่เป็นลักษณะมันเป็น lightning unit ในตัวหุ่นนะครับในแบบไม่ใช่แค่ตัวแบบแค่ส่วนหัวอย่างเดียวอาจจะเป็นช่วงตามตัวต่างๆเนี่ยเสริมเข้ามาซึ่งลาย MGEX ที่ว่าเนี่ยนะมันก็มีหุ่นออกมายังไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็เป็นหุ่นที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักสะสมกันพลาได้อย่างตัว Strike Freedom Gundam ที่ก่อนหน้านี้มี Master Grade แต่มันก็ยังดูไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่แต่พอมันเป็น MGEX Strike Freedom Gundam เนี่ยมันดูสุดมากยิ่งขึ้นนะครับหรือจะเป็นลายที่มีการซอยย่อยเข้าไปอีกก็คือจะเป็น MGEX Verka Unicorn Gundam นะก็เป็น มิสเตอร์คาโตกิร่วมดีไซน์ด้วยแต่ออกแบบมาในรูปแบบที่เป็นตัว MGEX ที่ว่านี้นะครับทีนี้ลายขนาด1ต่อ100เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่เฉพาะแค่ลาย Master Grade อย่างเดียวนะมันก็จะมีลายอื่นด้วยก็คืออย่างเป็นลายรี100นะครับหรือเราจะเรียกว่าเป็น RE 1ต่อ100นะลายนี้เกิดมาตั้งแต่ปี 2014 นะจริงๆมันออกมาทดแทนตัวHigh Grade ที่เป็นขนาด1ต่อ100นะมันก็มีdetail พอๆกับตัว MG นะครับแต่แค่มันไม่มีโครงในแบบครบทั้งตัวจริงๆอาจจะมีแค่เฉพาะช่วงอกหรือช่วงขาเล็กๆน้อยๆแบบนั้นนะครับทีนี้ไอตัวขนาดของตัวไม่ว่าจะเป็นของตัว Master Grade เองที่ขนาดอยู่ประมาณสัก 18 เซนเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ขนาดพอๆกันอยู่ที่ประมาณ 18 เซนเช่นเดียวกันแล้วก็ ลายที่เป็นลายรีร้อยเนี่ยเขาจะเน้น เอาตัวหุ่นนะครับที่อยู่ในจักรวาล UC ที่เป็นจักรวาลหลักเนี่ยมันลงอยู่ในลายนี้ซะมากกว่านะครับลายนี้ตัวเด่นๆที่ดูมีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วกันก็คือจะเป็นตัวรีร้อยไนติงเกลนะครับที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะลองไปหาดูได้จากในช่องเองนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆที่อยู่ในจักรวาล UC นะครับอย่างพวกน้ำ GP04G เกอร์เบล่านะครับก็อยู่ในภาค 0083 นะก็ออกมาลงอยู่ในลายนี้ซึ่งไม่ได้มีขายอยู่ในลาย master grade โอเคอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นลาย FM 1:100 หรือเราจะเรียกชื่อเต็มๆว่าเป็น Full Mechanic 1:100 นะครับรายละเอียดก็เหมือนกับตัวลายรีร้อยเลยนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นหุ่นที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล UC เนี่ยแต่อยากจะทำออกแบบมาในอยู่ที่เป็นขนาด1:100 เนี่ยเขาก็จะมาลงในลายนี้นะครับ3ตัวที่ผมคิดว่าเด่นๆในลายนี้ก็คืออย่างเป็นพวกของตัว3โฉดของภาคกันดั้มซีนะไม่ว่าจะเป็นของตัวRaider Gundam Forbidden Gundam แล้วก็ Calamity Gundam ที่เราพยายามจะแบบเมื่อไหร่นายจะออก master grade ออกมาสักทีหนึ่งแต่ก็ยังไม่ออกสุดท้ายก็มาออกเป็นลายที่เป็นลาย FM 1:100 หรือ Full Mechanic 1:100 ที่ว่านี้นะครับลายสุดท้ายนะครับที่อยู่ในขนาด1:100 ก็คือจะเป็นลาย High Resolution Model นะครับเริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2016 จุดเด่นของมันคืออะไรนะครับก็คือจะเป็นตัวโครงในที่เป็นโครงในสำเร็จมาให้ถ้าเราลองต่อ master grade เนี่ยโครงในเราต้องต่อเองเนาะแต่ถ้ามันเป็นตัวลาย High Resolution Model ที่ว่าเนี่ยมันจะมีโครงสำเร็จมาให้เลยนะครับแล้วก็ตัวชิ้นส่วนเกาะโครงนอกเนี่ยมันจะทำมาเป็นลักษณะที่เป็นแบบดูแบบชุบเงามาให้เลยนะครับแล้วก็มีสีสันที่ดูเป็นแบบ metallic เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับหุ่นที่อยู่ในลายนี้นะครับที่มีผลิตออกมาล่าสุดที่ผมเห็นน่าก็น่าจะเป็นตัว God Gundam ที่ออกมาในปี 2022 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นนะที่ผมเคยซื้อมาแต่ผมไม่ได้รีวิวก็คือจะเป็นของตัว Wing Zero EW นะครับซึ่งผมมองว่าใครที่อยากจะสะสมตัว Gundam Wing นะคุณอยากได้ซื้อตัว High Resolution Model ตัวนี้นะเพราะว่ามันหลุดง่ายมันดูเป็นหุ่นที่ดูค่อนข้างง่อยสำหรับผมนะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปซื้อดูได้นะครับว่าข้อเสียมันเป็นอย่างที่ผมว่าจริงหรือเปล่านะครับหุ่นอื่นๆที่อยู่ในลายนี้ก็ยังเป็นพวกตระกูลกันดั้มภาคซีซะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นพวกกันดั้ม ST Red Flame นะครับกันดั้ม ST Strike Noir นะครับหรือว่าจะเป็น ST Red Flame Power Red นะครับก็อยู่ในลายนี้ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นลายที่อยู่ในกลุ่มขนาด1ต่อ100ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับไปที่กลุ่มสุดท้ายกันก็คือจะเป็นตัวกลุ่มขนาด1ต่อ60หรือ1ต่อ72นะครับหรืออาจจะใหญ่มากกว่านั้นแต่ชื่อที่เรามาคุ้นหูจริงๆก็คือจะเป็นลาย PG นะครับโดยลาย PG เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 1998 นะครับขนาดตัวก็คือจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ60สูงประมาณสัก30เซนติเมตรได้นะครับราคาเนี่ยเราเห็นตั้งแต่หลักพันไปปลายจนถึงหลักหมื่นณปัจจุบัน PG ก็น่าจะเป็นหุ่นในเกรดที่มีรายละเอียดดีที่สุดแล้วก็มีขนาดใหญ่ในตัวหุ่นเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวระบบไฟที่ให้มาเป็นพื้นฐานเลยทีนี้ในปี 2020 เองนะครับครบรอบกันพาอายุครบ 40 ปีเนี่ยก็มีการแตกลายย่อยออกมานะครับจะเรียกว่าเป็นลาย PG Unleashed นะครับหรือเราจะเรียกสั้นๆว่าเป็นลาย PGU นะครับซึ่งเป็นการเอา จุดเด่นที่มีอยู่ในตัวขนาด PG อยู่แล้วเดิมเนี่ยทำให้มันดูมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างพวกโครงในมีการแยกสีต่างๆเนี่ยเข้ามาเพิ่มจุดขยับก็ดีขึ้นมาก แล้วก็มีการนำชิ้นส่วนอย่างพวก die cast metal นะครับเป็นพวก part โลหะเนี่ยเอาเสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีก ตัวแรกที่ออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวปู่นะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมแล้วตอนแรกของก็ขาดตลาดกันไปเลย จนมา ปีนี้นะครับมีการประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการผลิตอย่างตัว PGU Nu Gundam นะครับซึ่งก็จะมีขนาดสูงมากกว่าตัว PGU RX 78-2 ถ้าไม่นับลายที่เป็นลายสำเร็จอย่าง Metal Structure นะก็น่าจะสุดที่สุดแล้วสำหรับ Nu Gundam ที่เป็นกันพลาอีกลายหนึ่งละกันที่อยู่ในกลุ่มพวกหุ่นตัวใหญ่แบบนี้นะครับก็คือจะเป็นลาย Mega Size Model นะครับที่มีมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับขนาดตัวจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ48 นะส่วนสูงอยู่ที่ประมาณสัก 38 เซนติเมตรได้ แต่แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าจำนวนชิ้นส่วนอยู่ที่ประมาณ 220 ชิ้นเนี่ย ซึ่งผมมองว่ามันก็เหมือนกับ high grade แต่ถูกจับขยายส่วนขึ้นมาซะมากกว่า ตัวหุ่นที่ดูน่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวปู่นะครับที่ มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆของตัวลาย Mega Size อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างพวกซาคุเขียวซาคุแดงนะครับที่ก็อยู่ในลายของกลุ่ม Mega Size ก็มีให้เลือกเก็บสะสมได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวลายกันพลาเกรดกันพลาต่างๆนะครับ ที่ผมพยายามที่จะเอามาอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ฟังละกัน ก็อ่ะขอ recap สั้นๆก็คือถ้าเป็นอย่างลาย SD Gundam นะครับ ก็จะมีลายย่อๆก็จะเป็นพวก SD 3ก๊ก SDBB Senji SDCS นะครับ แล้วก็ SDX ก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็น SD Gundam นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งขนาด1ต่อ114 ก็มีตั้งแต่ High Grade NT Grade นะครับ แล้วก็ realgrade นะครับ ที่ค่อนข้างได้รับความสนใจในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็คือจะเป็นขนาด1ต่อ100นะครับ Master Grade ที่มาตั้งแต่ Master Grade Master Grade Ver.Ka Master Grade MGX นะครับ แล้วก็ MGX Ver.Ka นะครับ ก็เป็นลายที่ ผมมักเก็บสะสมหลักอยู่ในลายนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือจะเป็น PG นะครับ ก็ตั้งแต่ PG PGU นะครับ หรืออย่างพวก Mega Size แล้วกันผมก็ถือว่าจัดกลุ่มในกลุ่มนี้ที่เป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผมมีการพูดข้อมูลส่วนไหนไม่ถูกต้องอย่างไรก็ฝากเพื่อนๆมาแก้ไขหรือมาแชร์กันได้แล้วกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกัน และเดี๋ยวเจอกันในคลิปตัวต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ